สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมรฟ้าคุ้ม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง อ่าผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยการทำกิจกรรมถนนกินได้ ซึ่งมันเป็นการต่อยอดมาจากโครงการความมั่นคงทางอาหาร ที่ทางพัฒนาอำเภอสามโคกนะคะ ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาเป็น เป็นโครงการกิจกรรมต่อมาต่อยอดครั้งที่สอง โดยการที่เราเริ่มจากจิตอาสา ลงในพื้นที่นะคะ แล้วก็ไปร่วมกันพัฒนาและปลูกพืชผักสวนครัว ถนนลายทางทางเข้าหมู่บ้านคันที่ปาสิบห้า ซึ่งแต่เดิมเนี่ย โครงการสร้างความมั่นคงทางอาหารเนี่ยเราได้ปลูกพืชผัก ในครัวเรือนคือ บ้านหน้าหน้าบ้านหน้ามองนะคะ อันนั้นคือทำอยู่แล้วครัวเรือนแล้วก็บอกต่อ บอกต่อกับต่อยอดไปให้บ้านคนอื่นอีกสามราย นะคะแล้วก็อีกสามรายก็ไปต่อเป็นห้ารายห้ารายไปต่อเป็นเจ็ดราย ซึ่งเราก็จะแนะนำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ทานเองแล้วก็เก็บในส่วนผลิตภัณฑ์ผลผลที่ได้เนี่ยจากที่การที่เราปลูกเนี่ย เอามากินกินเอง โดยลดค่าใช้จ่ายที่นะคะที่ไปซื้อรถผักรถผักรถกับข้าวรถเล่อย่างเงี้ยนะคะเราได้เราได้เอาผักอ่ะที่เราปลูกเองเนี่ย มากิน เหลือเราก็แบ่งกันเองแบ่งจ่ายเมล็ดพันธุ์ที่ได้เราก็แบ่งกันแล้วก็ปลูกต่อ ส่วนโครงการที่เรามาเริ่มต่อเนี่ยคืออยากให้จิตอาสาเนี่ยออกมาร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านเพื่อให้เป็นถนนถนนที่กินได้อีกนอกจากที่ว่าเรามีพืชใหญ่พืชสมุนไพรแล้วก็ยังมีพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ออกมาปลูกข้างหน้าอีก แล้วเราก็มีน้ำหมักชีวภาพที่เราทำไว้แต่ผู้ใหญ่คนเดิมนะคะผู้ใหญ่คนเดิมเนี่ยทำน้ำหมักไว้ที่พช อำเภอสามโคก ตั้งโครงการทำ น้ำส้มควันไม้นะคะโครงการเดิมๆอ่ะน้ำส้มควันไม้แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพเราก็มีถังหมักชีวภาพ ก็เลยต่อยอดไปอีกว่า ถ้าเรามีทั้งน้ำส้มควันไม้แล้วก็น้ำหมักชีวภาพแล้วอ่ะเราก็มาทำต่อในเกี่ยวกับน้ำจุลินทรีย์จาวปลวก เราก็เริ่มจากที่เราเป็นผู้นำก่อนเนาะผู้นำก็ต้องมีการปลูกทำให้คนอื่นเห็นก่อนแล้วก็มีการจากที่ตัวอย่างที่เราทำที่บ้านเนี่ย เราก็ต้องสร้างกิจกรรมเพื่อให้เขามีการมีความเข้มแข็งสร้างกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นอาจจะขอความร่วมมือให้คนออกไปช่วยกันทำความสะอาดไปไปไปปลูกต้นไม้ไปทำน้ำหมัก นะคะแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมดีๆจากที่จากจากภาคีเครือข่ายข้างนอกแล้วก็จะมาบอกกับสมาชิกในชุมชนว่ามีกิจกรรมอะไรมาเพิ่มเติมเพื่อให้เขารับซึมซับอ่ะ รับรู้ว่าหมู่บ้านเนี่ยหรือว่าผู้นำเนี่ยไม่ได้ว่า ทิ้งให้ลูกบ้านเนี่ยทำอยู่แค่ฝ่ายเดียว ก็จะต้องทำร่วมกันทำไปด้วยกัน เดินไปด้วยกันพร้อมๆกัน เพื่อจะสร้างให้ชุมชนเราเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ในอนาคต